ถ้าสงสัยว่านายจ้างเกาหลีโกงเงินเดือนเราทำอย่างไรได้บ้าง วันนี้จะมาแนะแนววิธีการให้ค่ะ อันดับแรกเลย ให้เราเก็บรวบรวมหลักฐานก่อนนะคะ ทั้งสัญญาจ้าง สลิปเงินเดือน บันทึกชั่วโมงการทำงาน รวมถึงข้อความแชทกับนายจ้างด้วยค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ให้ลองคุยกับนายจ้างดูก่อน เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด หรือว่าระบบการโอนเงินขัดข้องก็ได้ค่ะ แต่ถ้าคุยแล้วนายจ้างยังไม่ยอมจ่าย ไปขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ก็คือการโทรไปยังศูนย์ให้คำปรึกษาแรงงานต่างชาติที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่ง หรือเข้า Facebook สำนักงานแรงงานไทยณกรุงโซลค่ะ เจ้าหน้าที่เขาช่วยเราได้จริงๆนะคะ และถ้าได้รับเงินครบถ้วนแล้ว อยากโอนเงินกลับไทย อย่าลืมใช้บริการแอปโอนเงินที่เชื่อถือได้ความปลอดภัยสูงอย่างแอป Cross นะคะ แอปนี้ได้รับการรับรองจากเกาหลี เรทก็ดี โอนเงินไว ได้เงินที่ไทยภายใน ห้า นาทีเลยค่ะ วิธีการสมัครก็ง่ายมากๆด้วย อย่าลืมลองใช้ดูนะคะ
เพราะครอสดีที่สุด